สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่เทนฮากอัปเดตสถานการณ์ของฟานเดอเบกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอริกเทนฮากครับได้ออกมาตอบถึงประเด็นที่ว่าสโมสรนั้นควรจะยอมรับหรือยังว่าดอนนี่ฟานเดอเบกครับไม่เหมาะกับทีมนี้จริงๆมิดฟิลด์ชาวดัตช์รายนี้ครับย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแต่ว่าเขากลับมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาโดยตลอดครับเนื่องจากไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงของทีมได้เสียทีครับ ไม่ว่าจะเป็นในยุคของโซชาหรือราล์ฟ รังนิกในขณะที่ฤดูกาลนี้ครับเขามีโอกาสที่จะร่วมงานกับอดีตกุนซือของเขาสมัยอยู่กับยอดทีมจากแดนกำหังลมครับแต่ทว่าเขากลับได้รับบาดเจ็บซะก่อนครับทำให้ยังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองมากพอกับนายเก่าโดยล่าสุดนะครับเทนฮากได้ถูกถามจากนักข่าวนะครับบอกว่าแมนยูควรได้รู้ตัวหรือยังว่าฟานเดอเบกไม่เหมาะกับทีมนี้จริงๆซึ่งบิ๊กบอสชาวเนเธอร์แลนด์นะครับได้ตอบว่ายังไม่ถึงเวลานั้นซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะเองก็กำลังเร่งฟอร์มเกมตัวเองขึ้นมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ครับนายใหญ่วัยห้าสิบสองปีได้กล่าวผมคิดว่าเรามีช่วง pre-season ที่ดีครับเขาได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วครับสัปดาห์ที่แล้วนี่เขาลงเล่นในเกมกับเวสต์แฮมผมคิดว่าเขาเล่นดีมากในช่วง สิบห้า นาทีที่เขารับโอกาสครับเช่นเดียวกันกับวันนี้ครับผมคิดว่าเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีครับผมรู้ว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าผมรู้จักเขาค่อนข้างดีผมคิดว่าเขาทำในสิ่งที่ผมคาดหวังแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งการเล่นการ pressing transition หรือเรื่องของความแม่นยำด้วยผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากกว่านี้ในการพัฒนาตนเองผมคิดว่าเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถเป็นอันตรายต่อคู่แข่งได้สำหรับฟานเดอเบคครับลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบห้า เกมทำได้ทั้งหมด สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ครับโดยในฤดูกาลนี้ครับเขาเล่นให้กับปีศาจแดงไปแค่ ห้า เกมเท่านั้นจากทุกรายการครับ เอาละครับนี่การเด็กข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ